ชูเสื้อเรียบร้อย เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลายืนยันการคว้าตัวสเตฟาน ออร์เตกาแบบไร้ค่าตัว หลังผู้รักษาประตูชาวเยอรมันวัย ยี่สิบเก้า ปี หมดสัญญากับต้นสังกัดอย่างอาร์เมเนียเบเลเฟล โดยออร์เตกาจะสวมเสื้อหมายเลขเบอร์ สิบแปด และจะเฝ้าเสาให้กับทัพเรือใบไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งออร์เตกาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเซ็นสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการว่า เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ย้ายซบเรือใบ เพราะสไตล์การเล่นของเขาต้องเข้ากันกับทีมได้ดีแน่นอน ซึ่งมันคือเหตุผลที่ออร์เตกาอยากย้ายเข้าร่วมทัพเรือใบ เขารู้จักสไตล์การเล่นของเป๊ปและติดตามการเล่นของทีมเรือใบสีฟ้ามาโดยตลอด และเจ้าตัวก็ได้ขอบคุณแฟนบอลและต้นสังกัดเก่าที่เพิ่งจากมาอย่างสโมสรเบเลเฟลที่ช่วยสนับสนุนเขามาโดยตลอด เพราะการที่เขาจะได้ลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นดีเกินกว่าที่ออร์ติก้าจะปฏิเสธได้ และเขารอที่จะร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมและเป๊ป กัวร์ดิโอลาแทบไม่ไหวแล้ว